เหรอ เติมแล้วจะรู้ใช่ไหม
ใช่แล้วเวลามันเป็นเหรียญนะมันส่งง่ายไงเพราะว่ามันกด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 แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้ว
เหรอ แล้วหมดแล้วทำไงต่ออ่ะ
อืม เติมสิ
อาชิบหายแล้วจะเติมมาอย่างเดียว ทั้งหมดเลย
อืมหมดก็เติมไง
หมดมันสะกดง่ายเลยนะ
หมดสะกดง่าย
อืม เฮ้ย โหแล้วมีคนขอส่งของขวัญให้แล้วให้ใครอะไรยังไงเนี่ย
ก็เพื่อนๆเนี่ยเขาก็โยนส่งของขวัญมาขอบคุณครับ
ส่งให้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขารักใครชอบใครเขาก็ส่งของขวัญให้ไง
แล้วแล้วเวลาเวลาพี่เห็นมันมีสี่จอห้าจอเขาทำยังไงกันอ่ะ
สนับสนุน ก็เขาเขาก็ไป พี เค กับช่องนู้นช่องนี้ไง
เหรอ แล้วตอนนี้มีคนส่งให้
ใช่ไปพี
มีคนส่งให้กูไหมเนี่ย
หนึ่งพันหนึ่งพันกว่าคะแนนแล้วของพี่อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยคะแนน
ดูตรงไหน วะ
ข้างบนไงพี่มองพี่มองมุมมุมบนเห็นไหม มุมบนเห็นไหม
อ๋อ
เห็นมุมบนไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ที่กระเด้งกระเด้งกระเด้งอยู่เนี่ยนะ แล้วทำไมข้างหลังฉากมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็ผมอยู่บนไอ้นี่ไงเครื่องบิน
อ๋อ
เขาห้ามบอกว่าอยู่บนรถก็เลยบอกอยู่บนเครื่องบิน
เมื่อกี้มึงบอกแล้วนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกดออกก่อนพอดีผมไปผมไปที่ TikTok Thailand มาเมื่อกี้นี้
อ๋อ
โอ้ กามเอิญ thank you กามเอิญขอบคุณครับเนี่ยเห็นไหมเขาส่งของขวัญมาให้เห็นไหมเนี่ย
กำเอิญคือเหี้ย กำเอิญคืออะไร
กามเอิญก็คือขอบคุณไงพี่เขาเป็นคนไทยหรือคนเวียดนามไม่รู้พี่คนเมื่อกี้เขามาส่งของขวัญให้ กำเอิญกำเอิญ
กำเอิญ
ใช่
อะไรคือกำเอิญวะ
เอิญ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กำเอิญแปลว่าขอบคุณครับ
อืมถ้ากำเอิญแปลว่าขอบคุณ thank you แปลว่าอะไรวะ
แปลว่าสวัสดี
อ๋อโอเคกูเพิ่งรู้เนี่ยแหละ
พี่ต้องพี่ต้องลองเติมเหรียญก่อนแล้วพี่จะสนุก
สนุกจริงเหรอวะ
พี่เติมปุ๊บใช่ไหมแล้วพี่พี่ส่ง universe ให้ผมเลยร้อยลูก
เหรอ
ใช่
ลูกเท่าไหร่
ลูกละประมาณสองพันกว่าบาท
เหรอ ร้อยลูกร้อยลูกก็สองหมื่นนะ บ้า
ก็แค่สองหมื่นเอง
สิบลูกสองหมื่นว้าร้อยลูกก็สองแสนดิ
ก็แค่สองแสนเอง
โอ้โห
จิ๊บจิ๊บ
ทำอะไรกันครับ เขาส่งกันอย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่
เขาส่งกันอย่างนี้จริง
เวลาเวลาเวลาพี่ไปห้องเพื่อนๆใช่ไหมพี่ก็ไปโยน
อ่า
universe เลยลูกละประมาณสองพันชอบห้องไหนก็ส่งไปเลย
เหรอ
อ่าสองพันบาทอ่ะมันแจกทิปอ่ะ
เออเออเออถ้าสองพันโอเคกูถนัด กูขอจ่ายเป็นเงินสดเลยได้ไหม แบบแบบ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเป็นผลประโยชน์ของ TikTok ด้วย
แบบเวลาไปเล้าไปโคโยตี้อะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ได้เราต้องเราต้องเล่นผ่าน TikTok เท่านั้น
เหรอ
ใช่
จริงเหรอวะ เหี้ยละ
เอฟ ซี ขำชอบบอกเรือสองพันชอบ
ลอกดิ มึงจะสับลอก
ไส้หมู ทอด
แล้วเราต้องไลฟ์ทั้งวันอย่างนี้เหรอ
แล้วก็คะคะคะฮะคะคะแหนงหมู
เราต้องไลฟ์ทั้งวันอย่างนี้เหรอ
ใช่ ไปเก็บเดือไลฟ์ทั้งวันแล้วมันก็แล้วแต่เราพี่เราจะไปส่งด้วยไลฟ์ด้วยก็ได้แล้วแต่เราเราจะเป็นอ่าวีเจด้วยหรือเราจะเป็นสายเปย์ด้วยแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลย
เหรอ
นี่เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปคุยกับต่างชาติแป๊บหนึ่งสักครู่
ไหนดิใครใครวะ
เฮ้ยทุกคนต้องต้องทำยังไงทุกคนแป๊บหนึ่งนะเราต้องต้องทำยังไงก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจะพาไปคุยกับต่างชาติเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วกูถนัดเลยนะ
เนี่ยเวลาเราจะไปเวลาเราจะไปสี่จอใช่ไหมเราก็จะกดไปแบบนี้เดี๋ยวนะเราจะไปสี่จอใช่ไหม
อ่า อืม
ปึ๊บปึ๊บ สี่จอ เดี๋ยวไปหาคนก่อน สี่จอสี่จอสี่จอ
เรียกเติมเข้าไปแสนนึงเอง
อ่าเติมไปที่นั่นอ่า
啊，吃过了，你吃了吗？
เดี๋ยวมาโอเค
คุยกันรู้เรื่อง เขาพูดว่าอะไร
呃，卡拉坤泰，
<laughs>
坤泰那人。
ไม่เขาพูดว่า แต่น่ารักเออ
สาร
嗨，Hello，长Cherry。
ไม่มี ไม่มีไม่มีตังค่ะ
来，最后六秒，
ไม่มีตังค่ะ no money
最后六秒，最后六秒，压压压压一下，来个开门红，压一下，压一下，有没有人压一下呢？
没有钱。来试看哦哦，
真的
<laughs> 有
哎。
哇哦哇哦。